ถ้าคุณมีแฟนขับรถซิ่ง หรือกำลังคบหากับแฟนขับรถซิ่ง ห้ามพลาดคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาพูด ห้า สิ่งที่คุณต้องเจอเมื่อมีแฟนขับรถซิ่งนะครับ ก็ไปฟังกันเลยครับ หนึ่งนะครับ คุณจะตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่คุณนั่งรถนะ เหมือนมีดอมโทเรโตมาขับรถให้คุณนั่งนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นครับ เมื่อเวลาแฟนคุณจอดไฟแดงนะครับ ก็หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้เลยนะครับ หาที่ยึดแขนยึดขาไว้แล้ว อาจจะมีการออกตัวหัวโยกกันก็เป็นได้นะครับ ในบางโอกาสนะครับ หรือไม่เวลาขับบนท้องถนนเนี่ยไปเจอเพื่อนๆรถซิ่งด้วยกันนะครับ อาจจะมีการใช้ความเร็วกันนิดหน่อยนะครับ ก็เตรียมใจไว้นะครับ ถ้าคุณมีแฟนขับรถซิ่งนะครับสองนะครับ คุณจะไม่ต้องกังวลเลยว่าแฟนคุณนั้นจะแอบเอาใครนั่งรถ หรือจะแอบเอาใครขึ้นรถไปนะครับ เพราะว่ากระจกรถซิ่งนั้นส่วนมากจะเป็นกระจกใสนะครับ ก็จะปลอดโปร่งจะดูแบบ เอ่อเขาเรียกว่าจะดูแบบไม่มีอะไรปิดบังนะครับ ก็ใครนั่งเห็นหมดทุกอย่างครับ แค่สิวยังเห็นคุณแต่งหน้าแบบทำปากเพเยอเพเยอคนข้างๆก็เห็นนะครับ เวลาจอดไฟแดงครับ ก็ระวังไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กระจกมืดนะ เวลาทำอะไรก็ save ตัวเองนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อจอดไฟแดงแล้วก็นั่งแต่งหน้าทาปากแบบว่าเพเยอเพเยอนั่งแคะขี้มูกหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ารถมันเป็นกระจกใสนะครับ คนข้างๆเห็นหมดนะสามนะครับ คุณจะเป็นคนที่โชคดีนะครับ ที่มีแฟนเก็บตังค์เก่งนะครับ ถามว่าเก็บตังค์ไปทำอะไรนะครับ สร้างอนาคตเหรอ ไม่ใช่ เก็บตังค์ไปซื้อของเซอร์ไพรส์คุณเหรอ ไม่ใช่ เก็บเงินไว้ซื้อบ้านเหรอ ไม่ใช่ เก็บเงินไว้แต่งรถเหรอ ใช่ครับ แฟนคุณจะมีความสามารถเก็บเงินจะเป็นจำนวนน้อยหรือจำนวนมาก แฟนคุณจะสามารถมีความอดทนในการเก็บเงิน เก็บออม เพื่อไปซื้อของแต่งนะครับ แฟนคุณจะมีคุณสมบัตินี้โปรดดีใจไว้ครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเลิกแต่งรถแล้ว เขาก็จะเก็บเงินสร้างอนาคตกับคุณแน่นอนครับ สี่ เมื่อคุณมีแฟนขับรถซิ่งนะครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยครับว่าอาทิตย์นั้นคุณจะเหงาไม่ได้ไปไหนนะครับ แฟนคุณจะมีอีเวนต์มากมายนะครับ ต้นสัปดาห์นะแฟนคุณอาจจะซ่อมรถ กลางสัปดาห์นะครับ แฟนคุณอาจจะแต่งรถ ปลายสัปดาห์ แฟนคุณอาจจะมี meeting หรืออะไรแล้วแต่นะครับ จบจาก meeting แฟนคุณก็อาจจะมีไปถ่ายรูปเล่นหรือไปอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่ต้องกลัวแล้วมีแฟนขับรถซิ่งนะครับ คุณจะมีอีเวนต์ตลอดทั้งอาทิตย์แน่นอนครับ ไม่ต้องเหงานอนอยู่บ้านแน่นอน confirm ห้านะครับ คุณจะไม่อดตายแน่นอนครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ผมสังเกตนะครับ เห็น เพื่อนๆรถซิ่งนะปล่อยของแต่งกันนะครับคุณไม่ต้องกลัวจะอดตายแล้วเพราะว่าของแต่งที่แฟนคุณแต่งนั้นนะครับนับแสนบาทแล้วเวลามีปัญหาขัดสนหรือไม่มีเงินหรือต้องการใช้เงินด่วนนะครับแฟนคุณนั้นเราจะถอดอะไหล่แต่งของเขานะครับมาปล่อยนะครับเพื่อเอาเงินมาใช้นะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าจะอดตายนะครับเพราะว่าแฟนคุณนั้นมีสมบัติติดอยู่ที่รถหรือถ้าวันไหนคุณไม่มีตังค์นะครับคุณก็ไปแกะอะไหล่ของแฟนคุณนะครับไปขายได้นะครับเป็นตังค์แน่นอนลองไปถามราคาของแฟนคุณดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ ก็ครบทั้งหมดห้าข้อแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับส่วนตัวผมนะครับแนะนำให้มีแฟนขับรถซิ่งนะครับเพราะว่าคนขับรถซิ่งนั้นเป็นคนน่ารักนะครับคนจิตใจดีนะครับเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็เป็นคนดีแบบผมเนี่ยครับ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิปอื่นๆของผมด้วยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
I never want you to find out you made me go.